เจตสรหัสผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายอำเภอควนขนุน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับผม นายองอาจรักใหม่นายกเทศมนตรีตำบลแหลมตะโนด ในนามของผู้จัดงาน และคณะ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงไว้เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานวันเกษตรและของดีลุ่มน้ำปากพนังตำบลแหลมตะโนดในวันนี้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เป็นการบูรณาการของหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและที่สำคัญประชาชนตำบลแหลมตะโนดซึ่งได้ร่วมดำเนินการจัดงานอย่างเต็มความสามารถ ทั้งนี้ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนา ผลผลิตการเกษตรในตำบลแหลมตะโนดให้มีคุณภาพเป็นการต่อยอดให้เกษตรกรได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีรวมทั้งเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลผลิตการเกษตรของดีตำบลแหลมตะโนดที่เป็นให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะแตงโมปลาจะโอนปักแคร่ เปลตลาดแหลมตะโนดสะอาดนี่คือสิ่งที่เราชาวแหลมตะโนดจะพยายามทำให้มีและก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ทั่วทั้งประเทศนะครับ อีกทั้งได้นำบุคคล ที่เป็นแบบอย่างในการเสียสละและสร้างชื่อเสียง ให้กับตำบลแหลมตะโนดเสียสละพื้นแผ่นดินนะครับซึ่งเป็นที่รัก ให้กับสาธารณประโยชน์ในการสร้างหมู่หมู่บ้านที่ทำการหมู่บ้านก่อสร้างประปาหมู่บ้านก่อสร้างโรงเรียนก่อสร้างวัดวานะครับเราได้นำบุคคลเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นตำนานของแหลมตะโนดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกได้ระลึกว่าบรรพบุรุษของเขาเป็นผู้เสียสละเพื่อเป็นแบบอย่างในการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมีการจำหน่ายสินค้า ของแม่บ้านทางเกษตรกร มีการจัดบูธสินค้าแสดงของของดีของแหลมแหลมตะโนดการประกวดผลผลิตการเกษตรเช่นการประกวดแตงโมการประกวดหนูน้อยปลาโอนและการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านพื้นบ้านเป็นต้นและผมหวังว่าจะพัฒนาแหลมตะโนดให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจและเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างยั่งยืนครั้งนี้การจัดงานครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนตำบลแหลมตะโนด จึงทำให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์การจัดงานทุกประการ เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจแก่ประชาชนผู้ร่วมงาน จึงขอเชิญท่านนิสากรวิสิตสรหัสผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนอกจากจะเป็นประธานในพิธีเปิดแล้ววันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงท่านได้มาเป็นเชฟกิตติมศักดิ์ให้เราอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับเป็นปลาโอนที่คัดเลือกไว้อย่างดีครับสำหรับท่านผู้ว่านะครับ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้มอบ มอบประกาศต่างๆให้กับผู้ชนะการประกวดแต่ละประเภทและขอพบปะประชาชนนะครับขอให้ท่านได้พบปะประชาชนพร้อมกับเปิดงานและและเยี่ยมชมกิจกรรมของการจัดงานของของแหลมโตนดครับขอเรียนเชิญครับ